ลูกชายที่รักของแม่น่ากลัวจริงๆ ผู้ชายคนนี้อายุ 30 ปีแล้ว ทุกเช้าแม่จะปลุกเขาด้วยการจูบเสมอ สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นคือลูกชายกลับไม่มียางอาย เปลือยท่อนบนเล่นกับแม่บนเตียง คนนอกที่มองเข้ามาจะเห็นว่าทั้งสองคนไม่เหมือนแม่และลูกอย่างสิ้นเชิง เหมือนเป็นคู่รักมากกว่า ผู้ชายคนนี้สูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็กเขาจึงอาศัยอยู่แม่สองคน สำหรับเขาแม่คือทุกสิ่ง ดูเหมือนว่าแม่ก็เห็นลูกชายเป็นตัวแทนของสามี เห็นลูกชายสนิทสนมกับตัวเอง เธอสนุกกับมันมากแต่วันหนึ่งจู่ๆลูกชายก็บอกว่าเขามีแฟนสาวชื่อโซซิน ทั้งสองกำลังจะแต่งงานกันผู้เป็นแม่ฟังจบก็รู้สึกประหลาดใจ เธอไม่เคยคิดถึงเรื่องที่จะมีผู้หญิงคนอื่นมาแบ่งปันลูกชายอันมีค่ากับเธอ บ่ายวันนั้นลูกชายจองร้านอาหารระดับไฮเอนด์เตรียมให้คู่หมั้นมาพบกับแม่ ตอนแรกโซซินค่อนข้างขี้อาย เธอกลัวว่าแม่สามีในอนาคตจะไม่ยอมรับการแต่งงานของพวกเขา เพราะพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตเร็วเธอถูกเลี้ยงดูโดยพี่ชายมาตั้งแต่เด็ก จนผู้ชายบอกว่าถ้าแม่ไม่ยอมให้ทั้งคู่แต่งงานกันเขาจะฆ่าตัวตายแม่ได้ยินดังนั้นก็โกรธมากด่าโซซินว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกที่ล่อลวงลูกชายของเธอ เธอกลับบ้านและระเบิดความโกรธสุดท้ายก็ต้องหลีกทาง 3 วันต่อมางานแต่งงานของลูกชายดำเนินไปอย่างราบรื่น ในงานแต่งงานทุกคนต่างหัวเราะและพูดคุยกันอย่างมีความสุข มีเพียงแม่เท่านั้นที่ไม่สบายใจและไม่มีความสุข แต่หลังจากกลับบ้านสีหน้าของแม่ก็เปลี่ยนไป เธอจงใจเตรียมดอกไม้สดเพื่อต้อนรับลูกชายและลูกสะใภ้กลับมา ฉากอบอุ่นนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเห็นว่าแม่สามีเป็นผู้หญิงที่โหดร้าย ตอนนี้โซซินยังคงคิดว่าเธอตกหลุมรักถูกคนแล้ว จากนั้นแม่สามีก็เตรียมอาหารเย็นใต้แสงเทียน และเทเหล้าองุ่นที่เก็บไว้ 30 ปี สิ่งที่แปลกคือโซซินเพิ่งดื่มไปนิดหน่อย ก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะและหลับไป ตกดึกผู้เป็นแม่เปิดประตูห้องของทั้งคู่อย่างเงียบๆ ผลักแขนที่กำลังกอดลูกชายออกจากนั้นก็ห่มผ้าห่มให้ลูกชายตามปกติแล้ว จากไปอย่างเงียบๆ โซซินนอนจนถึงเที่ยงวันรุ่งขึ้น เธอตำหนิสามีที่ไม่ปลุกเธอกลัวว่าแม่สามีจะเข้าใจเธอผิดคิดว่าเธอชอบกินและขี้เกียจทำงาน ขณะที่แม่สามีออกไปข้างนอกโซซินก็รีบไปทำความสะอาด เธอบังเอิญเห็นในห้องแม่สามี ทั้งหมดเป็นภาพถ่ายที่ใกล้ชิดระหว่างเธอกับสามี อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าแม่สามีรักสามีมาก ลูกมาทำอะไรที่ห้องแม่ แม่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่วันนี้ท่าทางของแม่สามีแตกต่างไปจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง เธอขมวดคิ้วและสั่งสอนลูกสะใภ้อย่างเข้มงวด จากนี้ไปไม่อนุญาตให้เข้ามาในห้องของเธออีก ใครจะคิดว่าคืนนั้นตอนที่ทั้งคู่กำลังจูจีกันในห้อง จู่ๆแม่สามีก็โผล่มาในคืนวันวิวาห์ลูกชายกำลังเข้าเรือนหอแม่กลับอิจฉา เธอได้ยินบทสนทนาอันแสนหวานของลูกชายและลูกสะใภ้ในห้องข้างๆ จึงรีบพุ่งเข้าไปในห้องของลูกชายทันที ลูกสะใภ้ตกใจกับการกระทำของแม่สามี รีบพันผ้าห่มทั่วร่างกาย แม่สามียังพูดอย่างภาคภูมิใจว่า เธอเป็นคนคลอดลูกชายออกมาไม่ต้องการความเป็นส่วนตัวใดๆ ยิ่งไปกว่านั้น ลูกชายวัย 30 ยังเป็นเด็กอยู่ และเหตุผลที่แม่บุกเข้ามาขัดขวางคืนเข้าหอนั้นยิ่งแปลกขึ้นไปอีก เธอแค่ถามลูกชายว่ายากล่อมปราสาทอยู่ที่ไหนลูกชายก็ไม่ได้คิดอะไรมาก สีหน้ายิ้มแย้มไปเอายาให้แม่ตอนนี้โซซินยังคงโง่เขลาคิดว่านั่นเป็นการแสดงถึงความรักของแม่ลูก โดยไม่รู้ว่าความรักของแม่สามีที่มีต่อสามีนั้นแปลกมาก หลังจากที่ลูกชายไปทำงานจู่ๆแม่สามีก็กลับหน้า เพื่อทำให้แม่สามีพอใจ และมีความสุขโซซินทำซุปสาหร่ายให้แม่โดยเฉพาะหลังจากลองชิมดูแม่สามีก็จงใจจับผิดตำหนิว่าไม่อร่อยเพราะไม่มีต้นหอมและสมุนไพรจากนั้นคว้ามีดด้วยความโกรธเธอหั่นหัวหอมอย่างบ้าคลั่งโซซินกลัวจนพูดไม่ออกกับการกระทำนี้ตอนดึกเธอบอกกับสามีว่าแม่สามีไม่ชอบเธอแต่สามีไม่เชื่อสิ่งที่เธอพูดเลยเพราะแม่สามีมักจะยิ้มสดใสต่อหน้าลูกชายเสมอตอนนี้ภรรยาพูดไม่ดีถึงแม่แน่นอนว่าเขาจะไม่เชื่อตรงกันข้ามเขากลับตำหนิภรรยาที่ไม่ใส่ใจแม่วัย30 ปีของเขาไม่คาดคิดในเช้าวันรุ่งขึ้นแม่สามีมาปลุกลูกชายตื่นแม่ผมรักแม่มากที่สุดเลยลูกชายกดแม่ลงเล่นกันอยู่บนเตียงทั้งสองคนถือว่าโซซินเป็นอากาศโดยสิ้นเชิงฉากนี้ทำให้โซซินตื่นตระหนกอย่างมากสองแม่ลูกไม่มีความรู้สึกที่จะรักษาขอบเขตทำให้เธอกังวลและวิตกกังวลอย่างมากสิ่งที่ตลกคือลูกชายคิดว่ามันสมเหตุสมผลแม่สามียังเตรียมชุดให้ลูกชายใส่ไปทำงานทุกวันโซซินทนไม่ไหวแล้วจริงๆเธอตัดสินใจเปลี่ยนชุดที่แม่สามีจัดให้เดิมที่เธอคิดว่าเธอจะใช้สถานะของภรรยาเพื่อแสดงพลังของเธอใครจะคิดว่าแม่สามีจะประพฤติตัวแย่กว่านี้อีกเธอหยิบกางเกงในของลูกชายไปซักโซซินเห็นแบบนั้นก็ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งดังนั้นความขัดแย้งระหว่างทั้งสองจึงระเบิดอย่างสมบูรณ์สิ่งที่ไม่คาดคิดคือแม่สามีผลักเธอลงบันไดมีเหตุผลมากกว่านี้หน่อยหลังจากที่ลูกชายเลิกงานแม่สามีกลับทำท่ายิ้มและพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโซซินเลือกที่จะกลืนความโกรธเพราะการแต่งงานแต่ช่วงดึกเธอกลับพบกับเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อในห้องน้ำลูกชายอายุ30 ปีแล้วแต่แม่ยังคงช่วยเขาอาบน้ำดังสุภาษิตที่ว่าลูกชายโตแล้วหลีกเลี่ยงแม่ลูกสาวโตแล้วหลีกเลี่ยงพ่อสิ่งที่น่ากลัวคือลูกชายไม่หลีกเลี่ยงเลยถึงขั้นเปลือยเปล่าให้แม่ล้างหลังให้ซูซินตกใจกับฉากนี้มากเธอไม่สามารถยอมรับความสัมพันธ์ที่ผิดธรรมชาตินี้ได้กลับมาถึงห้องนอนเธอถามสามีเสียงดังอายุ30 ปีแล้วทำไมยังปล่อยให้แม่อาบน้ำให้ในทางกลับกันสามียังคิดว่าภรรยาทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่แม่เลี้ยงดูเขาตั้งแต่อายุยังน้อยแม้ว่าจะอายุ30 ปีแล้วเขาก็ยังเป็นลูกของแม่เขายังถามภรรยากลับว่าเธอไม่อาบน้ำกับแม่หรือได้ยินสามีพูดเช่นนั้นโซซินก็โกรธจนระเบิดออกมาเธอถามสามีว่าถ้าพ่อของเธออาบน้ำให้เธอเขาจะยอมไหมครั้งนี้สามีไม่อาจปฏิเสธได้แม่สามียืนอยู่ข้างนอกได้ยินทั้งคู่ทะเลาะกันเธอยิ้มอย่างภาคภูมิใจเพราะเธอต้องการแยกลูกชายและลูกสะใภ้ออกจากกันแบบนั้นลูกชายจะเป็นของเธอคนเดียวตลอดไปไม่คาดคิดว่าลูกชายจะประนีประนอมเชิงรุกเขารับปากว่าจากนี้ไปจะไม่อาบน้ำกับแม่อีกแผนการของแม่ล้มเหลววันรุ่งขึ้นแม่สามีและลูกสะใภ้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันแม่สามีใช้กำลังเหยียบคันเร่งรถขับตรงไปทางลูกสะใภ้ที่จริงแล้วแม่สามีกำลังเตือนลูกสะใภ้เผชิญหน้ากับเธอมีแต่ทางตายเท่านั้นไม่มีทางเลือกอื่นโซซินจึงรีบขอโทษแม่สามีทันทีหนูเข้าใจความรักของแม่อย่างสมบูรณ์แม่คิดว่าหนูพรากลูกชายไปจากแม่ไม่ใช่แบบนั้นเลยแม่ช่วยพิจารณาหนูเป็นลูกสาวแท้ๆไม่ใช่ลูกสะใภ้ได้ไหมจริงสิทำไมแม่ถึงไม่คิดเช่นนั้นแม่ค่ะหลังเลิกงานโซซินยิ้มอย่างมีความสุขรีบบอกสามีทันทีว่าแม่สามีปฏิบัติต่อเธอเหมือนลูกสาวใครจะคิดว่าวินาทีต่อมาแม่สามีกลับร้องไห้เหมือนสายฝนใส่ร้ายโซซินว่ารังแกเธอแม่คะทำไมแม่ถึงโกหกทำไมถึงพูดโกหกแบบนั้นลูกดูสิเมื่อเช้านี้มันประพฤติเช่นนี้กับแม่แม่เผชิญกับคำใส่ร้ายของแม่ลูกชายเลือกที่จะเชื่อแม่ระหว่างทะเลาะวิวาทยังลงมือทุบตีภรรยาในที่สุดโซซินก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของปัญหาตั้งแต่วินาทีนี้เธอตัดสินใจกลายเป็นเจ้าของตัวจริงในบ้านหลังนี้ วันรุ่งขึ้นเธอไปหาแม่สามีอย่างกระตือรือร้น บอกเธอให้ใช้ชีวิตวัยชราอย่างมีความสุขและไม่ก่อปัญหา ถ้าไม่จะทำให้เธอรู้มือ แต่ยังไงเธอก็ยังเด็กอยู่ จะต้านทานจิ้งจอกเฒ่าเจ้าเล่ห์และนิสัยไม่ดีคนนี้ได้อย่างไร หลังจากที่ลูกชายไปทำงานแม่สามีก็คว้าผมของลูกสะใภ้กดเธอลงไปในอ่างอาบน้ำครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากถูกทุบตีหลายครั้งเช่นนั้น ลูกสะใภ้ก็ถูกทรมานจนเกือบตาย เธอต้องการสอนลูกสะใภ้ว่ากฎคืออะไรและควรปฏิบัติตามกฎอย่างไร เตือนเธอว่าถ้าเธอยังไม่ฟังแม่สามีจะฆ่าเธอ โซซินคลานกลับเข้าไปในห้องอย่างยากลำบากปิดประตูอย่างแน่นหนา หลังจากที่สามีเลิกงานเธอก็เก็บกระเป๋าและร้องไห้จากไป ตอนนี้แม่สามียังคงตีหน้าซื่อใจคดต่อหน้าลูกสะใภ้ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ของคุณบ้าไปแล้ว เธออยากจะฆ่าฉัน โซซินไม่ได้อธิบายอะไรมาก และจากไปพร้อมกับเพื่อนสนิท เมื่อรู้ความจริงลูกชายถามแม่ว่าทำไมแม่ถึงทำอย่างนั้น แต่แม่กลับบอกว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่ไม่ดี มีหญิงแปลกหน้าเข้ามาขัดขวางทำให้ทั้งสองต้องทนทุกข์ทรมาน ลูกชายรู้ว่าแม่บ้าไปแล้ว ด้วยความโกรธเขาจึงอยากออกจากบ้าน ขณะที่เขากำลังจัดสัมภาระ แม่เฉือนมือฆ่าตัวตายต่อหน้าลูกชายลูกชายรีบวิ่งไปคว้ามีด ในระหว่างการโต้เถียงทั้งสองคนลื่นไถลล้มลงกับพื้นอย่างแรง หลังจากที่แม่ตื่นขึ้นเธอพบว่าลูกชายสุดที่รักของเธอเสียชีวิตในกองเลือด มีดแทงหัวใจลูกชายโดยไม่ตั้งใจ แต่แม่ไม่เสียใจเลย ตรงกันข้ามกลับโยนความผิดไปให้ลูกสะใภ้ทั้งหมด จากนั้นเธอก็โทรหาลูกสะใภ้โกหกว่าลูกชายคิดถึงเธอจนทำให้เขาป่วย หลอกลูกสะใภ้ให้มาที่บ้านได้สำเร็จ โซซินเข้าไปในห้องของสามีพบว่าสามีนอนนิ่งอยู่บนเตียง ห้องหอสีแดงตอนนี้กลายเป็นสีขาวสะอาดตา เหมือนโรงเก็บศพมากกว่าเธอเรียกชื่อสามี แต่ไม่เห็นสามีตอบกลับเลย โซซินเอามือไปตรงจมูกสามีและพบว่าเขาหยุดหายใจแล้ว ในเวลาเดียวกันแม่สามีก็ยืนอยู่ข้างหลังอย่างเงียบๆ ใช้พลั่วทุบโซซินจนหมดสติไป จากนั้นทุบตีเธออย่างโหดเหี้ยมและกักขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน หลังจากที่เพื่อนสนิทเลิกงานไม่สามารถติดต่อกับโซซินได้ โทรไปถามทุกที่แต่ก็ไม่มีข่าวคราวเพื่อนสนิทจึงไปที่บ้านสามีของโซซินเพื่อค้นหา โซซินอยู่ในห้องใต้ดินได้ยินเสียงเพื่อนสนิท เธอจึงใช้แรงทั้งหมดดันชั้นวางทำให้แจกันดอกไม้ตกลง ทันใดนั้นเสียงนั้นก็ดึงดูดความสนใจของเพื่อนสนิท มีใครอยู่ในนั้นไหม ช่วยฉันด้วย โซซินเหรออาตอบฉันหน่อย ในที่สุดเพื่อนสนิทก็พบว่าโซซินถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน เธอรีบพังประตูช่วยโซซินออกมา ใครจะคิดว่าในเวลานี้แม่สามีกลับมาแล้ว เห็นทั้งสองคนกำลังหลบหนีพอดี แม่สามีใช้พลั่วทุบเพื่อนสนิทตกลงบันได จากนั้นอยากจะถอนวัชพืชออกจากราก ขณะที่ทุกอย่างแขวนอยู่บนเส้นด้ายโซซินตะโกนชื่อสามี ทันใดนั้นแม่สามีก็ตะลึง ในเวลานี้เพื่อนสนิทตื่นขึ้นมาเธอใช้ถังดับเพลิงกระแทกแม่สามีสลบไป ในที่สุดเพื่อนสนิทก็พาโซซินออกจากนรก หลังจากที่แม่สามีฟื้นคืนสติเธอรู้ว่าเป็นเรื่องยากที่จะรอดพ้นจากการลงโทษตามกฎหมาย จึงนอนข้างลูกชายและฆ่าตัวตาย โซซินจัดงานศพให้ทั้งสองคน ขณะเดียวกันก็เอาขี้เถ้าของทั้งสองคนไปโปรยลงทะเลด้วยกัน เธอหวังว่าชาติหน้าพวกเขาจะไม่ใช่แม่ลูกแต่เป็นสามีภรรยากัน ความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ที่แยกจากกันไม่ได้ตลอดกาลได้ทำลายลูกชาย ยังทำลายล้างทั้งครอบครัวเป็นคนต้องรู้จักเผชิญทุกสิ่ง หลังจากสูญเสียสามีไปจิตใจของแม่ก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากมาย เธอพยายามควบคุมลูกชายเพื่อชดเชยหัวใจที่ว่างเปล่าของตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวก็คือนั่นเป็นการควบคุม และความปรารถนาที่จะครอบครองในทางที่ผิดอย่างเห็นได้ชัด ภายใต้หน้ากากของสิ่งที่เรียกว่าความรักของแม่ แต่สุดท้ายโซซินก็ยังเลือกที่จะให้อภัย เอาละหนังวันนี้ก็จบลงที่นี่ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า